การจัดงานของดีเมืองชาละวัน สองพันยี่สิบห้า เป็นการดำเนินงานทำโครงการ ยกระดับขีดความสามารถ ทางการเกษตรและสถาบันการเกษตร ในการผลิต การแปรรูป การตลาดอย่างครบวงจร สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ดี ผลิตภัณฑ์เด่นของจังหวัดพิจิตรเราเองนะคะ ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้สู่ระดับสากลได้ด้วยค่ะ การจัดงานครั้งนี้ก็จะจัดด้วยกันทั้งหมด ห้า วัน ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม นะคะ ณ ศูนย์การค้า เซ็นทรัลพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลกค่ะ กิจกรรมภายในงานของเราก็มีการแสดงการจำหน่ายสินค้า สินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป ผลิตภัณฑ์ชุมชน OTOP เอส เอ็ม อี ผลิตภัณฑ์จากสมาชิกเครือข่ายม็อกบิดคลับ นะคะ จากสมาชิกหอการค้าจังหวัดพิจิตร จากสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี จังหวัดพิจิตรนะคะ จำนวนที่เรามาจัดงานวันนี้ก็ไม่น้อยกว่า สี่สิบ คูหานะคะ ก็ซึ่งล้วนแต่เป็นสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดพิจิตรเราค่ะ
จากการที่ท่านพาณิชย์ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับเราทำให้เราได้เห็นว่าในการสร้างความเข้มแข็งให้พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งผู้ประกอบการค้าขายรวมทั้งสินค้า OTOP ด้วยพวกสินค้าแปรรูปด้านการเกษตรพวก เอส เอ็ม อี นะครับอย่างหนึ่งก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐครับที่จะส่งเสริมสนับสนุนนะครับจัดกิจกรรมจัดตลาดให้นะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็คือนำสินค้าที่เป็นของดีจากจังหวัดพิจิตรนะครับออกมาสู่พี่น้องที่พิษณุโลกโดยสถานที่ก็คือห้างเซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็นแหล่ง ศูนย์รวมนะครับในการทำมาค้าขาย ในละแวกนี้นะครับถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่จะทำให้ผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้นซึ่งถ้าผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงว่า รายได้ก็จะกลับไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในกระบวนการผลิตในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำมา จัดจำหน่ายรวมทั้งการแสดงในวันนี้นะครับ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนได้เป็นอย่างดีในการจัดงานครั้งนี้นะครับจะช่วยกระจายสินค้าด้านการเกษตรรวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เป็น OTOP ผลิตภัณฑ์ชุมชนเกษตรแปรรูปนะครับออกสู่ตลาดได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับรวมทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ นะครับทำให้คนได้รู้จักสินค้าดีสินค้าเด่นของจังหวัดพิจิตรมากยิ่งขึ้นถึงแม้ว่าเราห่างไกลจากพื้นที่จัดงานตรงนี้ไม่มากนักนะครับแต่เราก็มั่นใจว่าสิ่งดีๆที่จังหวัดพิจิตรได้คัดมาก็จะเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องที่อยู่ในจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดใกล้เคียงได้นะวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานของดีเมืองชาละวัน สอง สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สอง และขออวยพรให้กับการจัดงานครั้งนี้นะครับ ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ และนี่คือพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะของดีเมืองชาละวัน สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ทั้งสองท่านได้ทำพิธีการปักหมุดหมาย ที่บ่งบอกถึงกิจกรรมดีๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตลอด ห้า วันเต็มนี้ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพิษณุโลกนั่นเองนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ